ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ทางด้าน เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ดครับใกล้สอยมิดฟิลด์จอมขยันดีกรีทีมชาติไทยครับโดยความเคลื่อนไหวของสโมสร เอส ซี จี เมืองทอง ยูไนเต็ดสโมสรชั้นนำของศึกฟุตบอลไทยลีกหนึ่งครับที่ยังคงอยู่ในระหว่างการเสริมทัพอย่างหนักครับหลังจากการประกาศต่อสัญญากับมาริโอ ยูโรกี้ครับเฮดโค้ชขวัญใจแฟนบอลกิเลนผยองไปอีกสามปีครับล่าสุดครับทีมข่าวเว็บไซต์หนึ่งครับได้รับรายงานมาว่ากิเลนผยองครับกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับผู้เล่นในระดับดีกรีทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับที่มีจุดเด่นในเรื่องของการตัดเกมที่เด็ดขาดและมีความขยันไล่บอลสุดกัดไม่ปล่อยซึ่งเป็นนักเตะประเภทที่มาริโอ ยูโรกี้ชอบและต้องการอย่างมากครับ โดยที่นักเตะดังกล่าวครับทางเมืองทองได้วางเอาไว้ให้เป็นตัวแทนของวัฒนาไพรนุ่มครับมิดฟิลด์กัปตันทีมที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับสโมสรอุทัยธานี เอฟซี ทีมดังในศึกไทยลีกสามที่มีการเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้ครับโดยซึ่งแข้งรายนี้ครับจะเข้ามาช่วย support แดนกลางร่วมกับดาวรุ่งหลายคนของทีมครับทั้งทางด้านพัชรพลอินทนีวีระเทพป้อมปันสรวิทย์พานทองในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางคู่ครับที่จะช่วยเป็นผึ่งงานในตัวรุกสามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีอิสระมากขึ้นครับ ฉลามชลชลบุรี เอฟซี ครับที่ปีก่อนครับต้องดิ้นรนหนีตายถึงช่วงท้ายของฤดูกาลครับก่อนจะเอาตัวรอดได้สำเร็จครับแต่ในผลงานของฟุตบอลถ้วยน็อกเอาท์อย่างช้างเอฟเอคัพครับทำได้ดีครับทะยานเข้าชิงก่อนจะพ่ายโดนจุดโทษกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับวางงบประมาณในการทำสู้ศึกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อยเลยครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทครับที่จะเป็นเม็ดเงินจากสปอนเซอร์ของทีมครับโดยวางเป้าหมายครับขอติด top four และขอลุ้นเป็นแชมป์ถ้วยช้าง เอฟ เอ คัพให้ได้ครับโดยเรื่องราวดังกล่าวครับทางด้านสยามกีฬาฟุตบอลสยามครับได้รับการเปิดเผยจากบิ๊กบอลครับผู้จัดการทีมของฉลามชลครับว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้ครับนั้นทีมชลบุรีครับจะมีงบใช้ทำทีมราว หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทครับซึ่งถือว่าเป็นเม็ดเงินที่เราพอใจครับแม้อาจจะไม่มากเท่าไหร่กับบรรดาทีมบิ๊กเนมทีมใหญ่แต่ด้วยงบประมาณเท่านี้ครับเรามั่นใจว่าทีมฉลามชลครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งและเมื่อรวมกันการที่ได้เราได้นักเตะฝีเท้าดีครับโดยเฉพาะตัวต่างชาติรายใหม่เข้ามาเสริมทัพครับน่าจะทำให้ทีมไม่ต้องเผชิญกับชะตากรรมต้องหนีรนตกชั้นในอย่างแน่นอนครับโดยทั้งนี้ครับชลบุรีครับวางเป้าหมายสำหรับฤดูกาลใหม่ของไทยลีกหนึ่งครับไว้ว่าจะขอแชมป์ฟุตบอลถ้วยเอฟเอคัพครับเพื่อรับสิทธิ์เป็นตัวแทนของไทยลีกครับเพื่อลุยศึก เอ ซี แอล ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ให้ได้ครับส่วนในไทยลีกครับไม่เพียงแค่จะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นครับแต่วางเป้าหมายว่าจะขอติด top four ไม่เกินสี่ให้ได้ครับสำหรับชลบุรี เอฟซี ครับ เลนาโต เคลิตและจินดีคานยุคครับสองแข้งใหม่ต่างชาติของชลบุรี เอฟซี ครับเดินทางมาฝึกซ้อมกับทีมช่วง pre-season ครับเพื่อเตรียมลุยโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับหลังจากพ้นกักตัวตามมาตรการของภาครัฐเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ โดยตามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับและบริษัทไทยลีกจำกัดครับได้มีการกำหนดเปิดฤดูกาลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดแรกในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับโดยทั้งนี้ครับได้มีการเรียกนักเตะในสังกัดครับเพื่อเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับสู้ศึกฤดูกาลที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับโดยล่าสุดครับทางด้านเลนาโตเคลิตและจินดีคันยุคครับสองแข้งต่างชาติรายใหม่ของชลบุรี เอฟซี ครับได้เดินทางมาฝึกซ้อมกับทีมช่วงปรีซีซั่นครับเพื่อเตรียมลุยโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วครับหลังจากพ้นกักตัวตามมาตรการของภาครัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากเดินทางมาถึงประเทศไทยในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับ โดยอย่างไรก็ตามครับขณะนี้อีกหนึ่งนักเตะใหม่อย่างทางด้านเดนิสบูริโลครับกองหน้าชาวบราซิลครับก็เตรียมที่จะเข้ามาสมทบครับเพื่อฝึกซ้อมเช่นกันครับหลังจากเจ้าตัวครับได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและอยู่ในช่วงระหว่างการกักตัว สิบสี่ วันครับซึ่งคาดว่าจะสามารถออกมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมได้ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ครับและเช่นเดียวกับทางด้านยูบงซูครับดาวยิงเกาหลีใต้ครับมาร่วมทีมในฐานะโควต้าเอเชียด้วยครับ การท่าเรือ เอฟ ซี ครับต้องเจอกับข่าวร้ายเลยครับหลังจากเควินดีรมรัมครับแบ็กซ้ายของทีมได้รับอาการบาดเจ็บอีกแล้วครับปิดฉากช่วยสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ลุยศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยเลยครับหลังจากที่เควินดีรมรัมครับต้องเจอปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บกลับมารบกวนอีกครั้งครับโดยก่อนหน้านี้ครับเควินครับได้รับอาการบาดเจ็บตั้งแต่ก่อนปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาครับแต่ก็รักษาหายและกลับมาร่วมฝึกซ้อมกับทีมเพื่อเตรียมลุยศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับแต่ล่าสุดครับก็กลับมาเจ็บเอ็นบริเวณข้อเท้าซ้ายอีกครั้งครับซึ่งคาดว่าจะต้องพักยาวถึง สอง เดือนครับนอกจากนี้ครับจะชวดลงสนามสู้ศึกทางด้าน เอ ซี แอล ครับและอาจจะส่งผลกระทบกับไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงเริ่มเปิดฤดูกาลอีกด้วยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับจะลงสนามในศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับพบกับกวางโจว เอฟ ซี ครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตรงครับ โดยทางด้านบิ๊กฮั่นครับโพสต์ตำหนิการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกม เอ ซี แอล ครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ป้ายไฟเปลี่ยนตัวเสียในช่วงสำคัญครับโดยทางด้านคุณมิติประธานที่ปรึกษาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับออกโรงตำหนิการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่หนึ่งและสี่ครับในเกม เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มครับนัดที่แพ้ชลบุรีฮุนไดมอเตอร์หนึ่งประตูต่อสองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาครับ โดยทางด้านกวางซูหมาภัยครับสู้กับทางด้านชุนบุงฮุนไดมอเตอร์ได้อย่างสนุกครับก่อนพ่ายไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองในเกมนัดเล็กของรอบแบ่งกลุ่มครับและอย่างไรก็ตามครับในเกมดังกล่าวครับเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเสียโควต้าเปลี่ยนตัวนักเตะแบบฟรีๆหนึ่งครั้งครับเมื่อทีมกำลังจะส่งทางด้านโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับและเอกนิษฐ์ปัญญาลงสนามพร้อมกันครับแต่ทว่าครับป้ายไฟเปลี่ยนตัวข้างสนามเกิดปัญหาครับจึงทำให้ทีมส่งแค่โชติพัฒน์ครับลงไปเล่นก่อนส่วนทางด้านเอกนิษฐ์ปัญญาครับถูกส่งลงในสนามในเวลาต่อมาครับ และทั้งนี้ครับทางด้านบิ๊กฮั่นครับได้ออกมาโพสต์ครับว่าเราไม่มีเกมลงเล่นมาสามเดือนครับไม่มีแม้แต่ทางด้านเกมอุ่นเครื่องครับการเปลี่ยนตัวผู้เล่นห้าคนคือจุดเด่นของเชียงรายมาโดยตลอดครับและการเปลี่ยนตัวห้าคนครับคือเรื่องที่เราวางแผนไว้เพื่อเรียกแมตช์ความฟิตให้กับนักกีฬาตามสภาพร่างกายของแต่ละคนครับเพื่อให้พร้อมครับ แต่การวางแผนของเราครับต้องพังลงครับเพราะการบริหารงานผิดพลาดของฝ่ายจัดครับอุปกรณ์ข้างสนามมีปัญหาผู้ตัดสินที่หนึ่งและสี่ไม่มีวุฒิภาวะมากพอในการแก้ปัญหาและความแม่นยำของกฎระเบียบครับและเหลือแค่ยี่สิบนาทีครับแล้วเรากำลังจะเปลี่ยนอีกสองคนในครั้งเดียวครับแต่ก็เพิ่งได้รับแจ้งว่าเราเปลี่ยนตัวครบแล้วสามครั้งครับจากผู้จัดการสนามครับถ้าเปลี่ยนลงไปแล้วเราโดนปรับแพ้ สามศูนย์ ครับผมและทางด้านนักกีฬาทีมงานครับยังคงต้องต่อสู้ครับไม่ต้องห่วงครับที่เหลือรายละเอียดของทางด้านประธานท่านครับได้จัดการต่อแล้วครับรอติดตามได้เลยครับและทั้งนี้ครับผมเสียใจมากๆครับเพราะเราผ่านอุปสรรคเรื่องการเงินมาโดยตลอดครึ่งปีแรกครับเราตั้งใจเตรียมทีมเพื่อทำผลงานดีที่สุดก็ผิดพลาดปัญหาที่เราเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากปีที่แล้วครับพวกเรานำมากลับมาปรับปรุงแก้ไขหมดครับแต่ก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับที่นี่เราควบคุมไม่ได้ครับเรื่องนี้ครับขอฝากเป็นกรณีศึกษากับฟุตบอลบ้านเราด้วยนะครับและทั้งนี้ครับเรายังคงอยู่บนเส้นทางครับเกมเมื่อวันถือว่าเราออกไปเยือนชลบุรีอีกห้าเกมครับเราต้องทำให้ได้ครับเราจะนำข้อผิดพลาดมาปรับปรุงให้ดีขึ้นในทุกๆเกมครับเราจะพยายามทำเต็มที่เพื่อศักดิ์ศรีของฟุตบอลไทยครับทั้งนี้ครับทางด้านบิ๊กฮันครับได้ปิดท้ายด้วยว่ารักเชียงรายและรักประเทศไทยครับสำหรับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ โดยมาปิดท้ายกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพมังกรโล่เงินโปลิศ เทโร เอฟซีกันหน่อยครับทีมดังในศึกไทยลีกครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับที่กำลังเดินหน้าเตรียมทีมฝึกซ้อมช่วงปรีซีซั่นก่อนลุยศึกในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ครับโดยทางด้านล่าสุดครับมังกรโล่เงินครับได้ลงสนามเกมอุ่นเครื่องเป็นเกมที่สองพบกับอุทัยธานี เอฟซี ครับที่สนามทางด้านสุคนสวัสดิ์ ยี่สิบเจ็ด ครับหลังจากที่เกมอุ่นเครื่องนัดแรกครับเอาชนะทางด้านสโมสรพันธมิตรอย่างทางด้านคลองโคนอะคาเดมี่ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีด้วยด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งจากประตูของทางด้านธีรเทพวิโนไทยอาทิตย์บุตรจินดาเอวันโดเปาลิสตาครับและทางด้านสมุทรสงครามครับได้ทำประตูจากน้ำพึ่งที่ทำไปสองประตูครับโดยขณะที่เกมอุ่นเครื่องกับอุทัยธานี เอฟซี ครับทีมในศึกไทยลีกสามครับที่เข็นผู้เล่นดังลงสนามอย่างคับคั่งครับไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมอย่างดัสกรทองเหลาณรงค์จันทร์เสวกจูเนียร์โรเปสครับก่อนจะจบลงด้วยผลเสมอกันไปแบบสนุกสองประตูต่อสองครับโดยทางด้านโปลิศ เทโร เอฟซี ครับได้สองประตูจากธีรเทพวิโนไทยและทางด้านณัฐวุฒิมูลสุวรรณครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ